เสกโลโซประกาศกำลังต่อสู้กับอาการป่วยหลังเป็นมานานพร้อมให้กำลังใจทุกคน เมื่อไม่นานนี้ร็อกเกอร์ระดับตำนานของเมืองไทย เสกโลโซได้ออกมาโพสต์ประกาศผ่านเฟซบุ๊กว่าฉันกำลังต่อสู้กับโรคซึมเศร้า ฉันต้องชนะมันให้ได้ โดยหลังจากนั้นไม่นานเสกโลโซก็ได้ไลฟ์เล่นเปียโนร้องเพลงที่บ้านและมีช่วงที่ได้พูดคุยกับแฟนๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยในช่วงหนึ่งที่เสกได้เปิดใจว่าวันนี้เรามาด้วยเรื่องโรคซึมเศร้า เมื่อกี้ได้โพสต์ไปอันนึงบอกว่าผมกำลังต่อสู้โรคซึมเศร้าอยู่ ก็เป็นโรคที่เป็นภัยเงียบ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ในขณะนี้ ขอให้ต่อสู้กับมันอย่ายอมแพ้มัน ให้มันรู้ไปเสียว่าใครมันจะแน่กว่ากัน ผมเป็นมาหลายปีแล้วนะครับ และก็พยายามจะเอาชนะมันให้ได้ วันนี้ไปหาหมอมาหมอให้ยามาเพิ่มก็จะต่อสู้กับมันอย่างไม่ยอมแพ้แม้แต่น้อยเดียว หลังจากนั้นพี่เสกก็ได้ร้องเพลงต่อ ก่อนจะถามแฟนๆว่าใครเป็นโรคซึมเศร้าบ้าง ใช้วิธีอยู่กับตัวเองอย่างไรบ้าง รักษาอย่างไรดีขึ้นไหมช่วยแชร์ให้พี่เสกรับรู้ด้วย เผื่อจะเอาไปใช้ก่อนจะบอกขอบคุณมากและขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะต่อสู้กับมัน เราต้องเอาชนะมันให้ได้ไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่เหนือกว่าเราหรอก แต่ว่าเราต้องออกไปสู้กับคนด้วย ต้องออกไปทำงานไปต่อสู้กับหน้าที่ที่เรามีอยู่ เราต้องรวบรวมพละกำลังอย่างมากกว่าคนอื่น และหวังว่าจะชนะมัน